มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหน่ารักมากคุณผู้ชมมาใน มาสคอตของไดโนเสาร์นะฮะโอ้โหนี่ เสี่ยเบิ้มของเรามาแล้วคุณผู้ชมมาใน มาสคอตไดโนเสาร์นะครับ ไปดูฝั่งนี้บ้างคุณผู้ชม นึกว่าหนูดีจะมาในไดโนเสาร์แบบนั้น
เดี๋ยวบอกให้พี่อิงมายืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมไม่กลัว
อิงฟ้าเดี๋ยวเดินยืนถ่ายรูปรวมกับ
ยืน ยืนขึ้นสูงๆเอาด้านหลังเอาด้านหลัง
เห็นกว้างกว้างกว้าง
มาแต่
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายรูปครับร่วมกับแฟนคลับนะครับชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ นะฮะ ก็ จะเป็นช่วงเวลาที่น้องๆนะครับเดี๋ยวจะได้ พูดคุยให้ลายเซ็นรับของจากแฟนคลับกันนะครับ